สวัสดีแฟนๆรายการผมไม่ได้โม้ และอีกช่องหนึ่งลุงไม่ได้โม้ ตอนนี้ลุงเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะ เนื่องจากลุงมีลางสังหรณ์ว่าช่องผมไม่ได้โม้เนี่ย อาจจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะก็เลยไปเปิดช่องลุงไม่ได้โม้ขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับ สำหรับ หัวข้อในวันนี้นะลุงก็ตั้งชื่อไว้ว่าวิธีดาวน์โหลด ไฟล์จาก GoPro ลงมือถือ ครับ ง่ายๆแบบสไตล์ของลุง เดี๋ยวลุงจะแนะนำ ตามขั้นตอนต่อไปนี้นะอ่ะ เห็นพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวลุงจะกลับมายังหน้าหลัก ของมือถือลุง เดี๋ยวลุงให้ พวกเราดู ดูแกลเลอรี่ของลุงก่อนว่าตอนนี้ ในมือถือของลุงเนี่ยมันมีภาพอยู่แค่นี้นะเนี่ยมีแค่นี้ มีแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกภาพ อ่ะดูไว้ก่อนนะค่อยดูเวลา เราดาวน์โหลดแล้วมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมา หลังจากนั้นก็ให้ เราไปกดที่ GoPro แอป GoPro ตัวนี้ บางครั้งมันอาจจะมีตัวเลขเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอะไรขึ้นมาแดงๆเนี่ยแสดงว่า แอปตัวเนี้ยมันมีไฟล์ที่จะให้เราดาวน์โหลดมันก็ขึ้นเตือนเรามานะตอนนี้มันไม่มีเพราะว่าลุงกดไปแล้วก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้มันจะมีเลขอยู่นะขึ้นตัวเลขขึ้นมาอ่ะ แสดงว่ามันมีไฟล์รอที่รอที่จะให้เรา ดาวน์โหลดลงที่แอปนะจากกล้องลงแอป นะอ่านี่ขั้นตอนเยอะนะลงอ่ะทำแบบนี้ก็แล้วกันกดไปที่แอปก่อน ไปที่แอปปุ๊บนะ ก่อนที่จะทำแบบนี้นะก่อนครั้งแรกเราจะต้องทำการเชื่อมต่อกันก่อนนะเปิด Wi-Fi ทั้งมือถือแล้วก็ที่กล้อง GoPro ด้วยนะถ้าอย่างนั้นมันมันก็ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ นะเราจะต้องมีการ เปิด Wi-Fi ก่อนทั้งกล้องด้วยแล้วก็มือถือถือด้วย มือถือที่ลุงใช้นี้ก็เป็นเอ่อ Samsung Galaxy เอส เท็น Plus เวอร์ชันสิบนะ Android เวอร์ชันสิบ รุ่นล่าสุดนะบางทีเราอาจจะใช้คนละรุ่นกันอาจจะหน้าตาจะไม่ไม่เหมือนแบบนี้พอเราเปิดไปที่แอปมาหน้านี้เห็นไหมข้างล่างนี้มันจะมีบอกว่า look like you have new media แสดงว่ามันจะบอกว่าเหมือนกับว่าคุณเนี่ยมีมีเดียใหม่อยู่นะ ครับเราที่เราเจออย่างนี้เราก็กดที่ตัวเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวลุงจะวงกลมเอาไว้ให้นะกดเลยที่การ์ดิตนะกดปุ๊บแบบนี้ทีนี้มันก็จะทำการ connect connect กับ มือถือของไอ้กล้องของเรานะ นี่มันจับได้แล้วพอมันจับได้ปุ๊บมันก็จะทำการ Copy แล้วเห็นไหมเนี่ย นะก็ นะ Copying นะข้างบนเนี่ยทำ Copy แล้วหมุนไปนะ มันมีเท่าไหร่ก็มันก็จะ copy ให้หมดนะ ตอนนี้มันสาม Copy นะ ลงที่แอปก่อนนะมันยังไม่ยังไม่ได้ลงมือถือนะ นะมันลงที่แอปก่อนทีนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้นะเราก็กดตรงนี้เลยตรงจอข้างบนนี่ก็ได้ นะ มันก็จะโชว์แบบนี้มาถ้าเรากดจอข้างบนนะมันจะไป ตรงหน้า My Story เลยอ้าวไม่เอานะกลับไปใหม่ ถ้าถ้ามันทำการ Copy เสร็จแล้วให้มากดตัวนี้นะเนี่ย Y Media ตรงนี้ ตัวที่สามเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะโชว์มาแล้วเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยคือ เอ่อลงไปถ่ายเอาไว้นะวันที่สามมิถุนายนสองพันยี่สิบเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะมีแปด แปดอัน นะแปดไฟล์ด้วยกันนะ ทีนี้ถ้าเรา อยากจะทำการ ดาวน์โหลด ไฟล์ตัวไหนลงมือถือเราก็กดเข้าไป นะกดเข้าไปที่ภาพเนี่ยเลือกเข้าไปเนี่ยเอามือแตะไม่ต้องกดก็ได้ นะแตะอย่างนี้นะอ่าอย่าลงแตะด้วยอ่ะเป็นภาพนิ่งแล้ววิดีโอด้วย พอได้แล้วนะได้แล้วเราก็ไปดูข้างบนนะ ข้างบนมันก็จะมีจำนวนตัวเลขอยู่ห้าเลขห้าหมายถึงว่ามีห้าไฟล์ห้าคลิปที่เราจะดาวน์โหลดลงมือถือ หลังจากนั้นก็ให้กดตรงไอ้ไอ้ลูกศรนะนะเห็นไหมลูกศรเนี่ย นะเดี๋ยวลุงจะวงกลมไว้ให้แหละนะกดตรงนี้ข้างล่างมันก็จะโชว์บอกว่า save to phone เราก็กดเลย นะเดี๋ยวรอสักครู่นะ นะเรียบร้อยแล้วเราก็กด back กลับไปหรือว่าจะกด continue ก็ได้เหมือนกัน นะทีนี้ลุงก็จะไปเช็คดูว่า ในแกลเลอรี่ของลุงนะ่ะมันมีมาหรือยัง นี่เห็นไหมเนี่ยก่อนหน้านั้นมันมีตรงนี้มีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยมีแค่นี้ นะตอนนี้มันเพิ่มมาแล้วนี่คือ อ ภาพคลิปและ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจาก จากแอปนะไม่ใช่ดาวน์โหลดมาจากไอ้กล้อง มันคือขั้นแรกนะมันถ่ายก่อนนะเอากล้อง GoPro ไปถ่ายเสร็จแล้ว แล้วไอ้กล้อง GoPro มันก็จะเก็บภาพนั้นขึ้นไปที่แอป นะทีนี้เวลาเราต้องการที่จะดาวน์โหลดลงมือถือเราก็ต้องไปเปิดแอปก่อน นะเปิดแอปเสร็จแล้วไอ้ภาพจากกล้องมันก็ไปที่แอปเราถึงจะดาวน์โหลด ภาพและไฟล์จากแอปลงมือถือก็เห็นอย่างที่เห็นเนี่ยสมมติว่าเราจะเนี่ยแบบนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปอัปโหลดลง อ่า Facebook หรือว่า อ่า YouTube หรืออะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่เป็นเป็นประจำนะเอาไป อัปโหลดขึ้น ไลน์ ก็ได้นะเอาไปโพสต์ได้หมดนะนี่คือวิธีการดาวน์โหลด ไฟล์จาก GoPro ลงมือถือ ในระบบ Android แบบง่ายๆนะ เอาต่อไปเดี๋ยวลุงจะมาบอกวิธีลบ นะลบภาพออกจากแอปพลิเคชันตัวนี้นะ สมมุติว่าเราอยากจะลบ ภาพในแอปที่โชว์อยู่ข้างหน้านี้ก็ให้ไปเลือก อตรงที่ View Media อยู่ข้างล่างตัวที่สามเนี่ย แล้วก็ แล้วมันก็จะโชว์ภาพที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันนะ สมมติว่า ลุงจะลบ ตัวไหนดีอะ เอาของ แต่ว่าวันวันนี้ที่ลุงได้ ดาวน์โหลดไปเมื่อก่อนมันมีมากวันนี้หลายภาพแต่ว่าลุงได้ทดสอบทดลองลบไปแล้วสามภาพเมื่อกี้เนี่ย วันที่สามคือวันนี้มันก็เหลืออยู่ห้าภาพด้วยกันนะตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะเหลืออยู่ห้าภาพ นะโดนลบไปแล้วสามภาพด้วยกัน นะเดี๋ยวลุงจะลองลบ ตัว เอาเอาเอาวันวันที่สามสิบเอ็ดนะ ถ้าจะลบตัวไหนเราก็นิ้วกดแช่ไว้นะกดแช่ไว้เงี้ยให้มันขึ้นแถบสีเขียวมาเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะ หลังจากนั้น พอได้ภาพที่ ภาพก็ได้คลิปวิดีโอก็ได้ที่ต้องการอยากจะลบนะมันขึ้นแถบสีแบบนี้แล้วเราก็ไปกดตัว อ่า ตัวอะไรข้างบนเนี่ยตัวไอ้ ไอ้เครื่องหมายถังขยะนะกดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะถามเรา ให้เรา confirm ว่า ต้องการที่จะยืนยันว่าจะลบจริงหรือเปล่านะ delete confirmation นะ อ่าทีนี้มันก็จะลบที่เรา ได้เลือกเอาไว้นะกดโอเค นะเนี่ยหายไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะ อาจจะไม่เห็น นะ ลูกหลานอาจจะไม่เห็นมันหายไปเอาเอาตัวข้างบนนั้นแล้วกันอาจจะได้เห็นชัดๆเลยว่ามันหายไปจริงไหมเนี่ยกดใหม่ อ่ะแล้วก็กดถังขยะข้างบน แล้วมันก็ขึ้นข้อความแบบนี้มานะก็ให้เรากดโอเคยืนยัน ว่าเราจะลบจริงนะไม่ใช่ลบเล่นๆนะลบจริงนะกดเลยกดเลยนะตรงโอเค เนี่ยเห็นไหมหายไปแล้วนะ เมื่อก่อนหน้านั้นเหลือห้าภาพตอนนี้เหลือสองภาพนะเฉพาะวันที่สามข้างบนเนี่ยนะ โอเคหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะช่วยให้ลูกหลานเพื่อนฝูง แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาชมคลิปในวันนี้ พอจะเป็นแนวทางในการที่จะเข้าไปใช้แอปพลิเคชันตัวนี้แล้วก็ไปดาวน์โหลด ไฟล์ที่มีอยู่ในแอปนะลงมือถือแล้วก็นำไปโพสต์ทาง Facebook ทาง ไลน์ หรือว่าเอาไปอัปโหลดขึ้น อัปโหลดทางทางช่อง YouTube ก็แล้วแต่เรานะ ส่งไปให้เพื่อนดูก็ได้นะนี่คือ วิธีการดาวน์โหลดก็แนะนำมาในเบื้องต้นนะก็ขอให้มีความสนุกในการใช้ GoPro ทุกคนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะลุงก็จะมาแนะนำ ให้พวกเรา เป็นแนวทางต่อไปนะครับสวัสดีครับ